มิ
กาเมสุมิจฉาจาราเว
นี้ แก่พระสงฆ์
ทูปก็ตามลำดับเลยนะครับ ซ้ายขวากลางครับ
มีแปดสองเก้าเรื่องดียามดีเราท่านทั้งหลายประนมมือขึ้นกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานเบญจศีลพร้อมกันครับกราบ กราบ กราบกล่าวได้กล่าวไปพร้อมๆกัน ปาณาติปาตาเว สุ ตังหลาย ที่เอ่ย สุ ยิ่งอัตตา จุ ยา ภุมมาจยันโตเทวาจละทลาวิ เรียบร้อยเมื่อทุกท่านพร้อมนะครับ จะได้จับพร้อมกันช่างภาพจะได้หลังจากท่านประเคนเสร็จเรียบร้อยถวายความเคารพเสร็จเรียบร้อยกลับที่นั่งรับรองเดิม
สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จัน
ต่อเลยครับ
น้ำหยาดไป หยาดที่ต้นไม้นะครับ
ลาธิกา พุทธังอาคัปปะโตปะโมทติสุ
เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีของบริษัท Meshtec International จำกัดนะครับ วันนี้ครบรอบ ยี่สิบ ปี บริษัทเรา ตั้งมาแล้ว ยี่สิบ ปีครับ บริษัท Meshtec International ประกอบกิจการ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ประตูหน้าต่างนิรภัย แล้วก็ แผ่นตะข่ายหรือว่ามุ้งลวดสแตนเลสนิรภัย ซึ่งมีความแข็งแรงที่สุดในในโลกนะครับ แล้วก็มีความทนทานสูงสุดในในในโลก เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลกในที่ในส่วนที่เกี่ยวกับประตูหน้าต่างนิรภัยมีครับ ตอนนี้เราหา dealer นะครับเราหาเป็น dealer แล้วก็ เราตั้งใจว่าจะให้ dealer เนี่ย ไปหา sub dealer ให้เรา dealer อาจจะอาจจะ อาจจะเหมือนกับเป็นคนรับผลิตภัณฑ์เราไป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 กระจาย
เป็นผลิตภัณฑ์ Meshtec นะคะ เป็นนวัตกรรมมุ้งนิรภัยนะคะ ที่มาพร้อมกับ ล็อก digital door lock นะคะ สามารถ เปิดได้หลายแบบนะคะ ก็คือสามารถใช้นิ้วมือก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น passcode นะคะ แล้วก็เปิดด้วยแอปแอปพลิเคชันในมือถือนะคะ กุญแจ แล้วก็มีคีย์การ์ดนะคะสำหรับแตะแล้วก็สามารถเปิดได้เลยค่ะนี่นะคะเป็น High Tensile Stainless Steel นะคะ ซึ่งเป็น Stainless Steel กล้านะคะเหล็กกล้าไร้สนิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะ ป้องกันการกรีดงัดแงะนะคะ หรือป้องกันการโจรกรรมค่ะ